สวัสดีครับ วันนี้ ได้พระเครื่องของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ นี่นะครับ พระเครื่องของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยอันนี้เป็น พระชัยเพชรสุรินทร์นะครับ รุ่นแรก สร้างพร้อมกับกิ่งเพชรสุรินทร์นะครับ นี่นะ อันนี้เป็นเนื้อนวริศนะครับ ในเลี่ยมอันนี้เป็นเนื้อนวริศนะครับอุดใต้ฐานอุดผงเทพทานนะครับแล้วก็ตอกโค้ด แต่ว่า มองไม่เห็นน่าจะอยู่ในเลี่ยมนะครับ แล้วก็เป็นอันนี้ อันนี้ร่วมทำบุญกับวัดนะครับ เป็นดวงเศรษฐีหนึ่งของ หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยนะครับ อันนี้ร่วมทำบุญกับวัด ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับร่วมทำบุญกับวัด แล้วก็มีค่าส่งห้าสิบบาท เป็นจีวรหลวงพ่อนะครับแล้วก็ มวลสารพระผงต่างๆของหลวงพ่อที่ แตกหักนะครับเอามาเป็นมวลสารอันนี้แล้วก็พวกพลอยเสกอะไรนะครับ ข้างบนจะเป็นยันนะเมตินะครับยันประจำตัวหลวงพ่อ ยัน น้ำนมพระแม่ธรณีนะครับนี่ ข้างหลังนะครับ อันนี้ใครอยากได้ทำบุญ กับทางวัดได้เลยนะครับ ทำบุญร่วมกับทางวัดเพชรบุรีได้เลย นี่ อันนี้เพิ่งได้มาเลย ไปร่วมทำบุญมา ดูครับมวลสาร มาดูกันเลยนะครับ มวลสารอัดแน่นมากนะครับ นี่ครับ ครับ เห็นกันไหมครับ จีวรหลวงพ่อเต็มๆเลยนะครับ ดูครับคมมาก ยันนะเมตินะครับ ข้างบน ใครอยากจะร่วมทำบุญกับทางวัดทำได้เลยนะครับ ทางวัดเพชรบุรีนะครับหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย อันนี้ผมก็ทำบุญมาเหมือนกันทำมา ได้มาองค์นึง ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดู ดูครับมวลสารหนานะครับเนี่ย หนามาก สวยๆเลย นี่ครับแต่ว่าอยากเอาองค์นี้มาให้เพื่อนๆดูด้วย เป็นพระชัยเพชรสุรินทร์นะครับ นี่นะ อ่าขอโทษนะครับชนกล้อง หน้าตาพระชัยครับ คมชัดสวยงามเป็นเหรียญหล่อนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นกันไหมครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย ดูครับด้านหลัง นี่นะครับ เป็นข้อมูลนะครับที่หามานะครับสร้างพร้อมกันกับกิ่งเพชรสุรินทร์นะครับเป็นพระชัยเพชรสุรินทร์จะเป็นองค์เล็กกว่านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นรุ่นเสาห้าบารมีนะครับ พระชัยเพชรสุรินทร์เนื้อนวฤทธิ์ใต้ฐานอุผงเทพประธานสร้างจำนวนเก้าร้อยเก้าสิบองค์ เก้าสิบเก้าองค์แค่นั้นนะครับ ส่วนผงเทพประธานนะครับผงเทพประธานเนี่ย ส่วนส่วนประกอบคือเป็น เกศาจีวรข้าวก้นบาทข้าวสารดำพันปีหินงอกหินผุด เอ้ยเหล็กผุดนะครับไม่ใช่หินผุดเหล็กผุด ลังต่อเงินต่อทองนะครับพระกุวัดโพแจ้งนะครับ พระกุบ้านกลางนะครับแล้วก็ผงว่านร้อยแปด เกสรร้อยแปดนะครับเนี่ยที่เป็นผงอุดใต้ฐานแล้วก็เป็นผง ปัทวีธาตุเจ็ดนครเก้าบุรีคือเป็นดินดินที่เป็นดิน เจ็ดนครเก้าบุรีนะครับ แล้วก็เป็นว่านมหาเศรษฐีว่านมหาโชคว่านมหาลาภ ว่านมหาเสน่ห์ ว่านชุดเพชรคงนะครับแล้วก็เป็นชานหมากหลวงพ่อแล้วก็อื่นๆนะครับนำมา บดรวมกันให้เป็นผงเทพประธานนะครับเพื่อนำมาอุดใต้ฐานเนี่ยใต้ฐานแต่ว่าอันนี้อยู่ในเลี่ยมนะครับอุดใต้ฐาน และบรรจุวัตถุมงคลเพื่อให้เป็นของดีตามที่ทุกคนปรารถนานะครับ แล้วก็มอบให้แก่ญาติโยม ที่ร่วมทำบุญกับหลวงพ่อนะครับนี่ครับ เป็น ผมชอบนะครับ ใช้แทนใช้แทนไอ้ พระกิ่งเพชรสุรินทร์ได้เลยนะครับที่เป็นองค์ใหญ่ที่เป็น ครอบเงินครอบทองอะครับเป็นฐานครอบเงินครอบทอง เพราะว่าอันนั้นราคาแรงมากครับอันนี้ราคายังจับต้องได้ สวยๆสร้างพร้อมกันนะครับ สวยงามมากครับพระชัยเพชรสุรินทร์ครับอยากมาเผยแผ่บารมีหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อทำประโยชน์ให้กับ ชุมชนประชาชนเยอะเยอะมากมายครับ ท่านได้ รับปัจจัย ที่ลูกศิษย์ลูกหาได้ร่วมกันทำบุญท่านก็ไม่ ได้เอาไป ใช้ส่วนตัวท่านนะครับท่านเอามาขุดสระพัฒนาชุมชนเอามา ปลูกป่าเพื่อให้ลูกหลานได้มีที่ ไว้หาของป่าไว้ทำกินมีสระน้ำไว้ใช้น้ำมีสัตว์น้ำไว้ให้บริโภคหลวงปู่คิดถึงแต่ส่วนรวมนะครับ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญ นี่ครับ ท่านตั้งใจทำวัตถุมงคลทุกรุ่นนะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ ใครอยากช่วยร่วมทำบุญกับทางวัดก็ติดต่อทางวัดได้เลยนะครับนี่ วันนี้ขอบคุณครับ